มีบทสวดหลายบท ที่มีข้อความบางตอน เราสวดเราสาธยาย หรือเราได้ยิน บางทีก็ สวดผ่านๆไป แต่ถ้าเราใคร่ครวญ ก็อาจจะทำให้เราได้ข้อคิดบางอย่าง หรือว่าเกิดการฉุกใจขึ้นมาเป็นคำถาม ซึ่งก็ อาจจะช่วยให้เราได้ศึกษา หรือใคร่ครวญต่อไป อย่างบทติลักขณาธิคาถาซึ่งพูดถึงเรื่องของ พระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็มีตอนหนึ่งตอนท้ายบอกว่าก็ชนเหล่าใด ประพฤติสมควรแก่ธรรมในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้ว ชนเหล่านั้นจักถึงฝั่งแห่งพระนิพพานข้ามพ้นบ่วงแห่งมัจจุที่ข้ามได้ยาก เราฟังดูก็เราสาธยายดูก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่า ลองคิดสักหน่อยนะว่าเออ คำพูดที่ว่าหรือประโยคที่ว่าก็ชนเหล่าใดประพฤติสมควรแก่ธรรม ในธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้ว อันนี้คล้ายๆกับบทธรรมคารวาทิคาถานะ ที่พระเจ้าเนี่ยพูดถึงการเคารพพระธรรม ตอนท้ายก็ตรัสว่าเนี่ย ธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ลองคิดสักหน่อยนะว่าในเมื่อธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ตรัสไว้ชอบแล้วเนี่ย เมื่อถึงคราวที่เรานำธรรมนั้นธรรมนั้นมาปฏิบัติ ก็ต้องปฏิบัติให้สมควรด้วย ไม่ใช่แค่ว่าปฏิบัติเฉยๆพอปฏิบัติแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีทั้งที่สมควรแล้วก็ไม่สมควร เช่นเดียวกันนะธรรมที่ประพฤติดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ก็ อาจจะหมายความต่อไปว่าเนี่ยธรรมที่ประพฤติไม่ดี นะย่อมนำทุกข์มาให้ก็ได้ ไม่มีความสงสัยว่าธรรม ในเมื่อดีแล้วเนี่ย ถ้าประพฤติไม่ดีนี่มันจะก่อให้เกิดทุกข์หรือ แปลว่า แม้ธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ชอบแล้วตรัสไว้ดีแล้ว เราก็ควรปฏิบัติให้ดีหรือปฏิบัติสมควรด้วย เพราะบางคนเข้าใจว่า ธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเนี่ย จริงอยู่นะเราก็ไม่ควรจะเพิกเฉยเราควรจะศึกษาค้นคว้าใคร่ครวญ แต่ไม่พอต้องนำมาปฏิบัติ แต่เมื่อปฏิบัติแล้วไม่ใช่ว่า มัน พอเท่านั้นนะต้องปฏิบัติให้สมควรด้วย หรือเมื่อนำ มาประพฤติปฏิบัติแล้วต้องปฏิบัติให้ดีด้วย การที่พระองค์ตรัสว่าเนี่ยพระพุทธธรรม สมควรแก่ธรรมเนี่ย มันแปลว่าการปฏิบัติไม่สมควรนี่ก็มีอยู่ หรือว่าธรรมที่ประพฤติดีแล้วเนี่ย มันก็แปลว่ามันก็มีธรรมที่ ประพฤติไม่ดี ซึ่งก็จะนำให้เกิดโทษ แม้ว่าธรรมะที่พระเจ้าแสดงนำมาสอนนี่จะเป็นของดีนะ เราเรียกว่ากุศลธรรม หรือ ธรรมที่เป็นสัจธรรมเนี่ย แน่นอนเราต้องนำมาปฏิบัติไม่ใช่แค่ฟังอ่าน ใคร่ครวญแต่ต้องปฏิบัติ แต่ปฏิบัติแล้วก็ต้องมีเงื่อนไขนะว่าต้องปฏิบัติธรรมโดยสมควร ถ้าปฏิบัติธรรมโดยไม่สมควร มันก็เกิดปัญหา หรือธรรมที่ประพฤติแล้วเนี่ยประพฤติไม่ดีก็ไม่เกิดสุข ก็มีคำถามต่อว่าเนี่ยธรรมที่ประพฤติไม่สมควรนี่เป็นอย่างไร มันมีได้หรือว่าธรรมเนี่ย ประพฤติแล้วเนี่ย มันไม่สมควรแก่ธรรม ธรรมะนี่แม้ว่าจะดีนะแต่ถ้าหากว่าเราปฏิบัติโดยไม่ใช้ปัญญา หรือว่า ปฏิบัติน้อยไปก็เกิดโทษ แต่แม้ปฏิบัติมากไปก็เกิดโทษนะ อย่าง ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีพระรูปหนึ่งชื่อพระโสนะ โสนะก็มีหลายท่านนะ ท่านนี้ก็มีฉายาเพิ่มมาโสนะโกริวิสสะ มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย ตอนที่ยัง หนุ่มนี่ก็ พ่อก็สร้างปราสาทสามหลังให้ ปราสาทสามหลังนี่ไม่ใช่มีเฉพาะ เจ้าชายสิทธัตถะนะ ลูกคนรวยนี่ก็มีกันทั้งนั้นแหละยัสสกุลบุตรก็มีปราสาทสามหลัง หนุ่มโสนานี่ก็เหมือนกันนะ แล้วก็มีลักษณะพิเศษคือเป็นผู้ที่มีสุขุมารชาติ ผิวแบบบอบบาง แต่ว่ามีประสบการณ์ อย่างนึงคือเล่นพิณสามสายได้เก่ง ภายหลังเกิดศรัทธาในพระธรรม ก็เลยออกบวช ออกบวชแล้วก็มุ่งนะ ปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เลย แล้วก็เรียกว่า ไม่เหมือนกับหลายท่านนะที่ปฏิบัติ ที่มาบวชนี่ก็เพราะว่า คนอื่นชักชวนมาบ้างหรือว่า อยากจะสบายบ้าง เป็นฆราวาสมันลำบาก ไม่มีที่ไปก็เยอะ แต่นี่พระโสนานี่ท่าน มาบวชเพื่อมุ่ง ความหลุดพ้นเกิดพระนิพพานเลย และท่านรู้นะว่าต้องปฏิบัตินะก็เลย มีความเพียรทุ่มลงไปกับการปฏิบัติ ท่านชอบเดินจงกรมนะ เดินจงกรม ทั้งวันเลย บางทีก็ทั้งคืนด้วย เดินแล้วเดินเล่าด้วยความเพียรปรากฏว่า เท้าแตกเพราะว่าท่านเป็นผู้ที่มี ผิวบอบบาง และสุขุมารชาติ เดินก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ยอมแพ้นะ ก็คลานเนี่ย คลานด้วยเข่าแล้วก็ฝ่ามือสองข้าง ปรากฏว่า ทำไปไม่นานก็เข่าแตกฝ่ามือก็แตก มีทุกขเวทนาแต่ที่สำคัญคือความทุกข์ใจนะว่าปฏิบัติเท่าไหร่ก็ ไม่พ้นทุกข์สักที เกิดความท้อแท้ ในการบวช ก็เลยคิดจะสึก พระเจ้าทราบก็เลยมาเยี่ยม แล้วก็สนทนากับพระโสนะ ยกเรื่องพิณขึ้นมานะว่าพิณสามสายเนี่ย ถ้าพิณ สายไหนเนี่ยขึงจนตึงเนี่ย ดีดไม่นาน สายพิณก็ขาด แต่ถ้าสายพิณหย่อน ดีก็ไม่ไพเราะ ทำไงถึงจะดีดได้ไพเราะก็ต้องขึงสายพิณให้ พอดีพอดี พระเจ้าก็เลยตรัสว่าฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย ความเพียรก็ต้องพอดีนะ ถ้าตึงไป ก็ไม่สำเร็จถ้าหย่อนไปก็ไม่ใช่ พระเจ้ากำลังบอกพระโสนะว่าเนี่ย เพียรมากไป ต้องทำความเพียรแต่พอดี ความเพียรแต่พอดีเนี่ยท่านเรียกว่าวิริยะสมตานะ ไม่ใช่ทางสายกลางนะ อันนั้นอีกอันหนึ่ง ความเพียรเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าทำมากไปเกินพอดีมันก็ไม่ดี อันนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมโดยไม่สมควรแก่ธรรมเป็นตัวอย่างหนึ่ง ปฏิบัติธรรมโดยไม่สมควรนี่ความหมายนึงคือว่า ไม่ทำเลยหรือทำน้อยเกียจคร้านในการปฏิบัติ อันนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติโดยไม่สมควรแก่ธรรม แต่ไม่ใช่ว่าทำมากๆมันจะดีเสมอไปถ้าทำเกินพอดีก็เกิดโทษนะ มีผลต่อจิตใจเช่นเกิดความฟุ้งซ่านถ้าเพียรมากไป ถ้าเพียรน้อยไปมันก็ เกิดความ เฉยเหนื่อย ไม่ดีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติ ธรรมโดยสมควรแก่ธรรมความหมายนึงคือก็คือว่าทำ อย่างพอดี น้อยไปก็ไม่ใช่มากไปก็ไม่ถูก ตรงนี้แหละที่มันยากนะเพราะว่าการทำอะไรให้มันพอดีเนี่ย ต้องใช้ปัญญา ไม่ใช่ว่าทำมากๆแล้วจะดีเสมอไป ทำมากก็ดีแต่ถ้ามันเกินพอดีไปก็ไม่ดีแล้วนะ งั้นการปฏิบัติธรรมโดยสมควรแก่ธรรม ความหมายนึงคือว่าอย่าทำเกินพอดีให้รู้จักประมาณ เวลาเราปฏิบัติเนี่ยเดินจงกรมสร้างจังหวะถ้าเรา ทำด้วยความ ด้วยความเคร่งเครียดเอาจริงเอาจังหักโหม มันก็ทำให้เนิ่นช้า บางคนยิ่งทำยิ่งทุกข์นะ จนโมโหตัวเองโกรธตัวเอง ส้นเท้าจะไม่แตกนะแต่ว่า อดไม่ได้ที่จะหัวโขก พื้น หรือเอารองเท้าฟาดหัวบางทีก็เอากำปั้นทุบอกตัวเอง อันนี้เรียกว่า ปฏิบัติธรรมโดยไม่สมควรแก่ธรรมคือว่าทำด้วยความ เรียกว่า หักโหมเอาจริงเอาจังมากไปวางจิตวางใจไม่ได้อยู่ในความพอดี ผู้อย่างคือว่าทำด้วยความอยาก อีกความหมายหนึ่งนะของการปฏิบัติธรรมในสมควรแก่ธรรมคือว่าปฏิบัติ อย่างถูกเวลา ถูกสถานการณ์ เพราะว่า ธรรมะ บางข้อบางหมวดเนี่ย มันจะได้ผลดีก็ต่อเมื่อ อยู่ในสถานการณ์หนึ่ง ถ้าอีกสถานการณ์หนึ่งก็ต้องใช้ทำอีกหมวดหนึ่งอย่างเช่นโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย มีเจ็ดประการ จะมีเป็นจะมีสองกลุ่มนะ กลุ่มแรกเนี่ยคือธรรมวิจยะวิริยะ แล้วก็ปิติ ธรรมวิจยะเนี่ยคือปัญญาในการใคร่ครวญ ก็เรียกสั้นก็เป็นปัญญาอย่างหนึ่ง นี่กลุ่มหนึ่งกลุ่มที่สองคือ อุเบกขา ปัสสัทธิ แล้วก็สมาธิ สองกลุ่มนี้มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะกลุ่มหนึ่งเนี่ย จะเป็นตัวเร่งเป็นตัวเร่ง เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความกระฉับกระเฉงอีกกลุ่มหนึ่ง เป็นตัวชะลอ อันนี้คนเราเนี่ย บางครั้งเนี่ยเวลาใจฟุ้งเนี่ย ฟุ้งซ่านมากเนี่ย ท่านไม่แนะนำให้ ใช้ธรรมวิจยะ หรือว่าปิติหรือว่า วิริยะนะแต่ท่านให้ใช้ อุเบกขา ปัสสัทธิ แล้วก็สมาธิ จะทำให้ใจนี่ฟุ้งน้อยลง แต่ถ้าเกิด ใจเฉยเหนื่อย ต้องมีตัวเร่งนะก็ต้องใช้ หมวดแรกนะกลุ่มแรกธรรมวิจยะ นะ หรือว่า ปิติ หรือว่าวิริยะ นี่ถ้าเกิดว่าใช้ผิดเวลาผิดสถานการณ์นี่ก็เกิดปัญหานะเช่น ฟุ้งซ่านอยู่แล้วเนี่ยเกิดเติมปัสสัทธิเข้าไปวิริยะเข้าไปปิติเข้าไปยิ่งฟุ้งเข้าไปใหญ่เลย พระเจ้าเปรียบมันก็ว่าไฟที่กำลังลุกเนี่ยถ้าต้องการให้มัน ไฟมันอ่อนลงเนี่ย ก็ควรจะเติมหญ้าสด อย่าเติมหญ้าแห้งมาเติมหญ้าแห้งมันยิ่งลุก แรงขึ้นไปใหญ่ ในทางตรงข้ามถ้าเกิดว่าไฟ นะ มัน อ่อนอยากจะ เติมกระตุ้นให้ไฟมันแรงก็ต้องเติมด้วยหญ้าแห้ง ถ้าเติมด้วยหญ้าสดเนี่ยไฟมันก็จึงดับเข้าไปอย่าง นี้ท่านก็หมายความเวลาที่เฉยเหนื่อย ก็ต้องเติมนะธรรมวิจยะ ปิติแล้วก็วิริยะเข้าไป เราก็ต้องรู้นะว่าธรรมะแต่ละ อย่างแต่ละหมวดเนี่ย มีจุดเด่นนะอย่างไร แล้วมาใช้ถูกกรณี ธรรมะนี่ต้องใช้ถูกกรณีนะ ถ้าทำผิดกรณีนี่มีปัญหานะ เช่นเอาง่ายๆเนี่ยขับรถ กำลังขับรถแต่ว่าสวดมนต์ไปด้วย พยายามสวดมนต์ให้ได้ร้อยจบ จะเป็นอิติปิโสเก้าสิบเก้าจบหรือว่า พาหุงก็แล้วแต่ หากว่าตอนนั้นเนี่ย กำลังขับรถเนี่ยสิ่งธรรมะที่ควรจะนำมาใช้เนี่ยคือสติ มีสติมีความไม่ประมาท เติมด้วยสมาธิเข้าไปด้วยก็ได้ ไม่ใช่เวลาที่จะมาสวดมนต์ไม่ใช่เวลาที่จะมาใคร่ครวญธรรม ธรรมวิจยะเอามาใช้เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าเนี่ยเป็นหนึ่งในเจ็ด ที่ทำให้เกิด ปัญญาตรัสรู้ได้โพชฌงค์ แต่ว่ากำลังขับรถอยู่นะ ขืนเอา ธรรมวิจยะมาใช้ นะ พิจารณาปฏิจจสมุปบาทพิจารณา อนัตตลักขณสูตร อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ อันนี้เรียกว่าธรรมที่ประพฤติไม่ดีเนี่ยนำทุกข์มาให้ หรือว่าปฏิบัติธรรมโดยไม่สมควรแก่ธรรม ธรรมหลายหมวดนะ จะมีการ ถ่วงดุลกันเสริมกันก็ว่าได้เช่นอินทรีย์ห้าเนี่ย นอกจากสติแล้วก็มี ศรัทธากับปัญญาวิริยะกับสมาธิถ้าวิริยะมากไป เกิดปัญหาฟุ้งถ้าสมาธิมากไปเกิดปัญหาคือนิวรณ์ นะถีนมิทธะเฉยเหนื่อย เพราะฉะนั้นก็ต้อง ใครที่มี วิริยะมากก็ต้องเอาสมาธิมาถ่วงใครที่มีสมาธิมากก็ต้องเอาวิริยะเข้ามาเติม อันนี้ก็เรียกว่าทำให้เกิดความพอดีแล้วก็ช่วยทำให้เกิดการ ปฏิบัติธรรมอย่างถูกกรณี และการที่สามคือว่าธรรมเนี่ยแม้จะดีแต่ว่ายึดมั่นถือมั่นไม่ได้นะ พุทธเจ้าแต่ว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะเคยเปรียบเทียบว่าเนี่ยเหมือนกับ บุคคลต้องการที่จะ ข้ามจากฝั่งนี้ไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็รวบรวมกิ่งไม้รวบรวม ต้นไม้ กิ่งไม้ใบไม้มาผูกกันเป็นแพ แล้วก็ถ่อแพจนข้ามไปถึงอีกฝั่งหนึ่งได้ เมื่อถึงฝั่งหนึ่งแล้วเนี่ย ควรหรือเปล่าที่จะ แบกแพ นั้นเนี่ย ขึ้นฝั่งด้วย พระสาวกก็ตอบไม่ควร เมื่อถึงอีกฝั่งนึงก็ทิ้งแพตรงนั้นแหละ ไม่ควรแบกขึ้นไปด้วยพระเจ้าก็ตรัสว่าฉันนั้นก็ฉันนั้น ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงเนี่ย ก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะ นี่ถ้าเกิดว่าเรา ยึดมั่นถือมั่นในธรรม มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาได้ เช่นบางคนยึดมั่นในอนัตตานะพระเจ้าสอนเรื่องอนัตตาว่าไม่มีตัวไม่มีตน ยึดมั่นถือมั่นมากนะว่าคำสอนพระเจ้าเนี่ยต้อง แสดงเรื่องอนัตตา พอมาเจอ พระสูตรหรือพอมาเจอธรรมะบางหมวดเนี่ยที่บอกว่า อย่างเช่น ที่เราสวดกัน อภิณหปัจจเวกเนี่ย ข้อสุดท้ายว่าเรามีกรรมเป็นของตัว เราทำกรรมดีนะ ก็จะได้กรรมได้ความดีได้ผลดี ทำกรรมชั่วก็ได้ผลชั่ว บางคนบอกนี่ พุทธเจ้าบอกอนัตตา นะ ไม่มีเราไม่มีของเราแล้วทำไมเนี่ยจึงมี ภาษิตนี้ว่าเรามีกรรมเป็นของตน เราทำดีจะได้ดีเราทำชั่วจะได้ชั่ว มีเรามีของเราได้อย่างไร มันไม่ใช่พุทธภาษิตนะพุทธเจ้าไม่สอนอย่างนี้ อย่างนี้ก็เลย นะ กลายเป็นทำให้เข้าใจธรรมะพุทธเจ้าผิดไปเลย อันนี้เรายึดมั่นนะใน อนัตตา หรือว่าบางคนเนี่ย พุทธเจ้าบอกเนี่ยความจริงมันมีสองอย่างสองระดับคือสมมุติสัจจะกับปรมัตถสัจจะ ปรมัตถสัจจะนี่ถือว่าเป็นความจริงแท้สมมติสัจจะเป็นความจริงโดยสมมุติ นะเราไม่ควรติดสมมุติ บางคนก็ไปยึดติดกับความคำสอนนี้ก็เลย มองว่าเนี่ย พ่อก็ไม่ใช่ของเรา และไม่ใช่พ่อด้วยซ้ำนะ พ่อแม่นี่มันเป็นแค่สมมุติ เพราะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องดูแลพ่อแม่ไม่จำเป็นต้องเคารพท่านก็ได้ นะ อันนี้เรียกว่าเข้าใจสมมุติผิดแล้ว เราไม่ควรติดสมมุติก็จริงนะแต่ว่าก็ ต้องรู้จักใช้สมมุติให้เป็น เพราะนั้นเนี่ยแม้ว่า พ่อแม่ จะเป็นสมมุตินะ แต่ว่าการเคารพความกตัญญูมันก็ ช่วยทำให้จิตใจเราเจริญงอกงาม พระอรหันต์หลายท่านรวมทั้งพระสารีบุตรนี่ท่านก็มีความกตัญญูต่อโยมมารดามาก ขนาดจะมรณภาพแล้วก็ยังอุตส่าห์ ไปโปรดโยม ที่บ้าน แล้วก็มรณภาพหรือปรินิพพาน ในคืนนั้นแหละ แต่ก่อนจะปรินิพพานนี่โยมมารดาก็ได้เป็นพระโสดาบัน จากการแสดงธรรมของท่าน พระสารีบุตรนี่ท่านก็รู้นะว่า พ่อแม่นี่เป็นสมมุตินะแต่ว่า ท่านก็เห็นว่า แม้จะเป็นสมมุตินะแต่ว่า ความกตัญญูก็เป็นสิ่งที่ควรมี เอ็นพอเราไปยึดมั่นถือมั่นกับสมมุติเนี่ย มันก็ง่ายที่ทำให้เรา ปฏิเสธความดีหรือว่า กลายเป็นทำชั่วไปเลยก็มีนะ พ่อแม่จะเป็นยังไงไม่สนใจนะ บางที ท่านป่วยก็ไม่ดูแลไม่อีนางขังขอบ เพราะว่าเป็นสมมุติอันนี้ไม่ใช่ จริงๆเนี่ยคำว่าธรรมเนี่ย ที่พระเจ้าตรัสไว้ดีแล้วนี่เนี่ย หรือว่าการ ประพฤติธรรมถ้าประพฤติดีก็นำสุขมาให้เนี่ย จริงๆแล้วธรรมเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงเฉพาะ สิ่งที่ดีเสมอไปนะสิ่งที่ไม่ดีเป็นอกุศลเนี่ยพระเจ้าก็สอนนะ พระเจ้าก็พูดถึงเรื่องอกุศลธรรม คราวนี้ เราก็ควรจะปฏิบัติให้ถูกต้องกับอกุศลธรรมด้วย การปฏิบัติถูกต้องนี้ไม่ได้หมายความเฉพาะว่าต้องผลักไสไล่ส่งต้องปฏิเสธ มีความโกรธเกิดขึ้น ถ้าเราไปกดข่มความโกรธ อันนี้อาจจะเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องก็ได้ เพราะว่ามันทำให้ ความโกรธมีอำนาจเรียกว่าต่ออายุให้มัน การที่หักห้ามหรือกดข่มความโกรธเนี่ยมันได้ผลเฉพาะคราว หรือว่า ได้ผลเฉพาะหน้านะแต่ว่าถ้าจะจัดการกับมันนี่มันต้อง อาศัยความรู้สึกตัวอาศัยสติ นั้นไปกดข่มกับมันเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเติมอายุให้เติมพลังให้มันเพิ่ม หรือว่าต่ออายุให้มัน ปฏิบัติที่ถูกคือว่า ก็แค่ ดูมันเฉยๆไม่เข้าไปยึดมัน ไม่ผลักไสแล้วก็ไม่ไหลตาม แต่ในเวลาเดียวกันนะก็รู้จักหาประโยชน์จากมันด้วย เพราะทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นถ้าเรารู้จักใช้ ตัณหานี่มันก็ก่อให้เกิดทุกข์นะ แต่ถ้าเราใช้เป็นมันก็เกิดประโยชน์ อย่างที่ อนาถบิณฑิกะเนี่ย มีลูกซึ่งไม่สนใจธรรมะ ท่านก็ โน้มน้าวให้ลูกเนี่ยไปฟังธรรมะ ลูกไม่สนใจก็เลย ให้รางวัล นะ ถ้าไปฟังธรรมแล้วก็จะให้รางวัล อันนี้ก็เรียกว่ากระตุ้นตัณหานะลูกอยากได้รางวัลอยากได้เงินก็เลยไปฟัง ไปฟังไม่ได้เพราะศรัทธาแต่ฟังเพราะตัณหา แต่ไปฟังแล้วแต่ไปแล้วก็ไม่ได้ฟัง กลับมาก็บอกไม่ได้ว่าพระเจ้าสอนอะไร อาจจะไปก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้ามาเล่าว่าได้ฟังอะไร ก็จะได้เงินเพิ่ม ก็ทำให้ ลูกชายตั้งใจฟัง แต่ว่าพระเจ้านี่ก็บันดาลให้ มานพหนุ่มเนี่ยฟังยังไงก็ฟังไม่รู้เรื่อง จำไม่ได้ ก็เลยต้องตั้งใจฟังมากขึ้นพอตั้งใจฟังมากขึ้นบรรลุธรรมเลย พอบรรลุธรรมเสร็จนะโอ้ซาบซึ้งในธรรมะมาก กลับมานี่ บิดาจะให้เงิน มานพหนุ่มบอกไม่รับเพราะว่า ธรรมะประเสริฐ อันนี้เรียกว่าใช้ตัณหานะ เพื่อเป็นประโยชน์ ทำให้ ลูกชายเนี่ยสนใจทำอันนี้เรียกว่าใช้ตัณหาละตัณหา เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้เป็นอกุศลธรรมมันก็มีประโยชน์นะถ้าเรารู้จักใช้ อันนี้ก็เรียกว่า ปฏิบัติโดยสมควรเหมือนกัน ถ้าเราปฏิบัติ โดยสมควรแก่ธรรมเนี่ย มันก็ทำให้เกิดประโยชน์ แม้ว่าจะเป็นอกุศลธรรมก็ตาม อยู่ที่จริงเนี่ย ถ้าเราแค่เฝ้าดูมัน ความโกรธเกิดขึ้นก็ดูมัน ความเศร้าเกิดขึ้นก็ดูมันความเครียดเกิดขึ้นก็ดูมัน ปัญญาก็เกิดนะ อย่างที่หลวงพ่อเทียนบอกว่าเนี่ย มันยิ่งคิดเรายิ่งรู้ หรือที่หลวงพ่อเทียนบอกหรือพ่อเทียนบอกเนี่ย หลงก็ดีจะได้รู้นะ จะได้รู้ว่าหลง การที่รู้ว่าหลงบ่อยๆนี่มันก็ทำให้ นอกจากเกิดสติแล้วเกิดปัญญาด้วยนะ เกิดสติตรงที่ว่ารู้ทันความหลงได้เร็วขึ้น แล้วเกิดปัญญาตรงที่รู้ว่าความหลงเนี่ยมัน มันก็มาแล้วก็ไปมันก็ไม่เที่ยง มันแสดงสัจธรรมให้เราเห็นได้นะไม่ว่าจะเป็นความหลง นะหรือว่าความปิติ เพราะฉะนั้นเนี่ย การปฏิบัติธรรมเนี่ย แม้จะเป็นธรรมดีนะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชอบแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่า จะปฏิบัติแบบ แบบ ซื่อๆตรงๆหรือว่าแบบ เถรสองบาทนะ จะต้องปฏิบัติโดยใช้ปัญญา ปฏิบัติ โดยสมควร เช่นไม่ ทำน้อยไปไม่ทำมากไปปฏิบัติหรือใช้ให้ถูกกรณีถูกเวลาเวลา แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ยึดมั่นถือมั่นกับมัน ไม่ใช่เอาธรรมะนี้มาทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะเชื่อว่า ของตัวเองมันถูก ของตัวเองดีกว่า อย่างที่มีหลายสำนักมาทะเลาะกันว่าเนี่ยการปฏิบัติของฉันมันดีกว่า ของสำนักเธอนะ บางทีลูกศิษย์ก็มาทะเลาะกัน อันนี้เรียกว่าเอาธรรมะมาเป็นเครื่องยึดมั่นถือมั่น สุดท้ายก็ กดท่วง หรือว่า หน่วงเหนี่ยวให้เกิดความเลื่อนชัน